สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เสนอเรื่องอะไรดีให้เราอ่านด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับ วันนี้เดี๋ยวเราอ่านพระคัมภีร์กันนะ25ถึง30นะครับนะผมเปิดมาก่อน เรื่อง สมดุล ครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน พวกพี่ชายก็จัดเตรียมของกำนัลไว้คอยโยเซฟซึ่งจะมาในเวลาเที่ยง เพราะได้ยินว่าพวกเขาจะรับประทานอาหารกันที่นั่น เมื่อโยเซฟกลับมาบ้านพวกเขาก็เอาของกำนัลที่ติดมือมานั้นให้โยเซฟในบ้านแล้วโน้มตัวถึงดินคำนับท่าน โยเซฟถามถึงทุกสุขของเขาและกล่าวว่าบิดาผู้ชราที่พวกเจ้ากล่าวถึงครั้งก่อนนั้นสบายดีหรือ ยังมีชีวิตอยู่หรือ พวกเขาตอบว่าบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านอยู่สบายดียังมีชีวิตอยู่ แล้วพวกเขาก็ก้มตัวลงคำนับอีก โยเซฟมองดูเบนจามินน้องชายมารดาเดียวกัน แล้วถามว่าคนนี้เป็นน้องสุดท้องที่พวกเจ้าบอกแก่เราครั้งก่อนหรือ โยเซฟกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอพระเจ้าทรงเมตตาแก่เจ้าแล้วโยเซฟก็รีบออกไปเพราะเต็มด้วยความรู้สึกสงสารน้อง ท่านเข้าไป ในห้องร้องไห้อยู่ที่นั่น ครับ วันนี้ ตอนแรกไม่ได้กะว่าจะชื่อนี้เลยนะครับ ผมทำชื่อมาว่า สงสารน้องร้องไห้นะครับ แต่ว่าคิดว่าแล้วเรื่องนี้มันจะสอนอะไรเราล่ะแต่เราลองมาดูกันคำว่าสงสารน้องเนี่ยนะครับ เราเห็นไหมครับว่าในพระคัมภีร์กำลังบอกเราว่า โยเซฟทำเป็นไขสือนะครับ โยเซฟ เตรียมอาหารให้พี่ใช่ไหมเขาอาจจะงานวุ่นนะแล้วพอเขากลับมาปุ๊บเลี้ยงข้าวในบ้านใช่ไหมครับ พี่ชายเตรียมของกำนัลให้โยเซฟนะครับ พอโยเซฟกลับมาเขาเอาของกำนัลของอย่างดีเลยนะให้โยเซฟแล้วก็โน้มตัวคำนับนะครับตามความฝันอีกแล้วนะ โยเซฟถามถึงทุกสุขนะอันนี้ยังผ่านล่ามอยู่นะครับ กล่าวว่าบิดาผู้ชราที่พวกเจ้ากล่าวถึงครั้งก่อนนะความจำดีไหมครับ คนพวกนี้เป็นพวก คนที่ เรียกว่ามาขอซื้อข้าวนะจำรายละเอียดได้หมดเลยนะครับบิดาผู้ชราเนี่ย สบายดีหรือยังมีชีวิตอยู่หรือนะครับหรือง่ายๆถามว่าพ่อเป็นไงสบายดีเปล่า ยังมีชีวิตอยู่หรือ นะครับ พวกเขาก็ตอบว่าบิดาของผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านอยู่สบายดียังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ถ้าเป็นวัยรุ่นสงสัยว่าถามแบบนี้เดี๋ยวมีเรื่องกันนะ และพวกเขาก็ก้มคำนับลงอีกนะครับ โยเซฟดูเบนจามินนะครับโยเซฟต้องจำเบนจามินได้แต่โยเซฟถามว่าคนนี้เป็นน้องคนสุดท้องที่พวกเจ้าบอกแก่เราครั้งก่อนหรือนะครับ โยเซฟบอกว่า ลูกเอ๋ยขอพระเจ้าทรงเมตตาแก่เจ้าก่อนจะอวยพรนะครับเราดูนะโยเซฟจำได้หมดเลยนะครับเรื่องเขาถ้าเกิดสมมุติว่าคนนี้ไม่ใช่โยเซฟนะครับเขาจะสนใจไหมครับว่าพวกนี้เป็นใครมีพ่อชราแล้วมีน้องคนเล็ก เขาไม่สนใจเขาคงมาจำไม่ได้นะครับแต่ว่านี่โยเซฟจำหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มาถึงน้องสุดท้องนะครับ โยเซฟบอกว่าลูกเอ๋ยขอพระเจ้าทรงเมตตาแก่เจ้า คุณคิดว่าโยเซฟบอกด้วยความรู้สึกอะไรครับ ข้อ30บอกเราเลยครับว่าโยเซฟเต็มไปด้วยความรู้สึกสงสารน้อง ท่านเข้าไปในห้องและร้องไห้อยู่ที่นั่น โยเซฟจะสงสารน้องเรื่องอะไรครับ โยเซฟทำไมต้องร้องไห้ครับ ดีใจได้เจอน้องใช่ไหม หรือว่าสงสารน้องเพราะว่าอะไร เราลองมาคิดดีกับคิดร้ายกันดีไหมครับถ้าคิดดีก็คือโยเซฟ ดีใจที่ได้เจอน้องสงสารน้องที่ เดินทางมาไกล นะ หรือลองคิด แบบร้ายสิครับ โยเซฟลองคิดถึงตัวเองดูตอนที่จากน้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่ชายทำยังไงกับเขาครับ เขาเดินทางมาอียิปต์ยังไงครับ และเขาคิดกลับไปว่าพี่ชายจะดูแลน้องของเขาได้ดีอย่างที่เขาดูแลไหม เขาสงสารน้องครับว่าตลอดกี่ปีถ้าพ่อไม่อยู่ปกป้องน้อง พี่ชายจะแกล้งน้องไหม ถ้าเกิดน้องวันหนึ่งฝันขึ้นมาแล้วเล่าให้พี่ชายฟังพี่ชายจะรู้สึกอิจฉาและอยากจะทำร้ายน้องคนนี้อีกไหม โยเซฟคงจะเต็มไปด้วยความคิดหลายอย่างครับที่มันกลั่นออกมาเป็นน้ำตาครับเพราะว่า โยเซฟเต็มไปด้วยความรู้สึกสงสารน้อง เข้าไปในห้องและร้องไห้อยู่ที่นั่น วันนี้โยเซฟแทนที่จะกินข้าวนะครับกลับกินน้ำตาก่อน โยเซฟกำลังคิดถึงน้องว่าน้องจะลำบากแค่ไหนเดินทางมาถึงที่นี่ โยเซฟกำลังคิดว่า บางทีพี่ชายอาจจะ ไม่ได้ดูแลน้องชายอย่างดี นะครับ แล้วก็ทำให้ น้องอาจจะต้องลำบาก วันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงเราทุกคนครับว่า บางทีครับ เราเองก็อาจจะ สงสาร นะครับ เราอาจจะ อยากจะ ให้ ทุกคนได้รับ สิ่งที่ดีแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่น และเรา อยากจะกลับไปที่จะช่วยเขา ขอพระเจ้าทรงโปรด ให้ความรู้สึกเนี่ยครับเป็นความรู้สึกที่มาสู่หัวข้อ สมดุลครับ พี่น้องครับบางทีเราเองครับทำอะไรโดยที่ไม่ได้สมดุลนะครับ อ่านว่าสมดุลหรือว่าอ่านว่าสมดุลก็ได้นะครับ เราเองสงสาร น้องมากเกินไปเราเองรู้สึกกังวลโดยที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นนะครับและเราไม่สามารถทำอะไรได้ ผมเคย เป็นแบบนี้นะครับว่า เราได้ยินว่าคนอื่นเดือดร้อนไม่สบายนะครับ แล้วก็ มีปัญหาขาดทุนทรัพย์ ต้องการค่ารถหรือต้องการให้ช่วยไงแล้วเราก็นำมา คิด ตรึกตรองในใจถ้าเราเองไม่สามารถสมดุลได้เราสงสารเขาแล้วเราก็อยากจะช่วยเขาเราเอง ทำหลายอย่างครับ แล้วก็ คงในที่สุด เราก็คงจะเป็นโยเซฟครับเข้าไปนั่งร้องไห้แล้วไม่รู้จะทำยังไง อะไรที่เรา ช่วยได้เราสามารถช่วย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาแบบนี้ครับ เหมือนโยเซฟเนี่ยครับ เราเอง แทนที่จะ อยู่กับปัญหาเหล่านั้นแล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้ก็ดีนะครับแต่ว่าเราน่าจะอธิษฐาน ใช้เวลาอธิษฐานเผื่อปัญหาเหล่านั้นครับแล้วก็ให้มันจบไปเป็นปัญหาปัญหานะครับ บางทีวันนี้สมมุติเรามีปัญหาสัก30เรื่องนะครับแล้วก็มีเรื่องน้องเข้ามาด้วย ถ้าเกิดเราเองไม่สามารถที่จะ ปรับความสมดุลมันได้นะครับ เราคงจะใช้เวลาร้องไห้ไปมากกว่าเวลาที่จะแก้ปัญหาอื่นๆแล้วปัญหาอีก29เรื่องอาจจะไม่ได้รับการแก้ไข วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราเองจะนำทุกอย่างครับ มามอบกับพระเจ้าแล้วกันครับ เราสงสารน้องด้วยครับเรารู้ว่าพี่ชายอาจจะแกล้งน้องครับอาจจะไม่ดีกับเขาแล้วเราไม่ได้อยู่เวลานั้นเราคงจะ ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ครับใช้เวลาทุกวันทุกคืนอธิษฐานเผื่อน้องครับในปัญหาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับวันนี้ยกตัวอย่างคือเรื่องน้องของโยเซฟครับ ใช้เวลาอธิษฐานเผื่อคิดถึงคุณพ่อครับบางทีโยเซฟงานยุ่งเกินไปแล้วก็ ออกไปทำงานนะครับ ภารกิจเยอะมากจนไม่มีเวลาไปหาคุณพ่อไม่มีเวลาที่จะได้กลับบ้านไม่มีเวลาที่จะไปบอกพี่น้องว่า เขายังอยู่สบายดีอยู่ แต่เขาน่าจะมีเวลาในการอธิษฐานต่อพระเจ้าครับ เขาอธิษฐานเผื่อคุณพ่อขอพระเจ้าให้สุขภาพแข็งแรงครับเขาอธิษฐานเผื่อน้องขอพระเจ้าดูแลคุ้มครองเวลาที่ถ้าพี่ชายยังรังแกอยู่แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะไปช่วยได้ และเขาขอบคุณพระเจ้าได้ครับวันนี้น้องเขามาอยู่ต่อหน้าเขาแล้วเขาเห็นครับและเขาขอบคุณพระเจ้าครับและด้วยความรู้สึกสงสารนั้นนะครับ เปลี่ยนมาเป็นความสมดุลในการที่เราจะสงสารด้วยอธิษฐานเผื่อด้วย คิดถึงแล้วก็แก้ปัญหาด้วยแล้วก็ฝากพระเจ้าไว้ในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ครับวันนี้จึงขอเสนอเรื่องของการร้องไห้และสงสารน้อง ผมไม่แน่ใจว่าเขาสงสารก่อนแล้วถึงร้องไห้นะครับหรือว่าเขาร้องไห้เลยครับด้วยความสงสารแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ขอพระเจ้าให้เราที่จะใช้เวลา ชีวิตของเราให้สมดุลนะครับ มีเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าครับมีเวลาทำงานใช้ชีวิตครับมีโอกาสรับใช้พระเจ้าทุ่มเทเต็มที่ครับและมีโอกาสในการทำเรื่องส่วนตัวของเราให้เสร็จครับ แล้วก็เวลาที่มาถึงเมื่อพระเจ้าใช้เราทำอะไรทำเต็มที่ครับ รักษาสมดุลในชีวิตเราครับให้เราได้มีโอกาสเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้เราได้นานๆ แล้วก็เป็นพระพรกับคนได้อย่างมากมายครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่สอนเราด้วยกัน ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรู้มีเวลาหัวเราะเวลาร้องไห้ เวลา แบ่งเบาเวลา รับเวลาให้ และขอพระองค์ทรงโปรด ให้เราที่จะมีชีวิตที่สมดุล เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ